สวัสดีครับเทนวิกกูรูความรักของสาวๆ ทุกคนและทุกวัยนะฮะ วันนี้ผมมาด้วยปัญหาที่โดนถามมาเยอะจากสาวๆ plus size หรือสาวที่มีรูปร่างอวบอ้วนนะฮะ ว่าจะทำท่าไหนดี เพราะส่วนใหญ่คือติดพุงตัวเองบ้าง ติดพุงผู้ชายบ้างเจอผู้ชายน้องเคสั้นน้องเคเล็กเข้าไปไม่ถึงจุดบ้างนะฮะ วันนี้ผมแนะนำเลยให้สาวๆ ใช้ท่า Table Top นะครับ คือท่าที่สาวๆ นอนอยู่ที่ขอบเตียงแล้วผู้ชายยืนอยู่นะครับ ถ้าสมมติตัวเราเตี้ยเกินไปเราหาหมอนมาหนุนให้ก้นเราสูงขึ้นสัก1ใบ2ใบตามขนาดความสูงของเตียงนะครับท่าเนี่ยเวลาผู้หญิงนอนแล้วก้นยกสูงขึ้นเนี่ย พุงของคุณหรือหน้าท้องของคุณเนี่ยมันจะไม่เลื่อนลงไปบดบังบริเวณน้องสาว ที่สำคัญถ้าผู้ชายจับขาของคุณอ้าออกเนี่ยตัวผู้ชายเองก็จะยืนทำได้ถนัดขึ้นแล้วเข้าไปได้ลึกขึ้นนะครับ แก้ปัญหาที่ว่าเอ้ยมันเข้ายากเอ้ยมันไม่ถูกมันไม่โดนจุดนะครับบางคนบอกว่าอุ้ยโค้ชถ้าทำท่านี้หนูอ้าขามากเกินไปหนูกลัวมันไม่ฟิตไม่กระชับค่ะ ไม่มั่นใจเลยถ้าไม่มั่นใจเรื่องความกระชับเนี่ยสาวๆอาจจะต้องไปฝึกขมิบเป็นประจำทุกวัน แต่ถ้าใครขี้เกียจหรือไม่มีเวลาขนาดนั้นนี่เลยนะครับ อาหารเสริม Passion Plus รับประทานทุกวัน 2-3 เดือน คุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง อยากอ่านรีวิว อยากรู้ว่ารายละเอียดมียังไง ให้ทักมาที่ LINE @labg แคปหน้าผมไปด้วยนะ แล้วเขาจะให้ส่วนลดคุณทุกคนเลยครับ